สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าอีกแล้วนะคะค่ะวันนี้จะพาทำแกงเขียวหวานไก่ค่ะใส่หน่อไม้นะคะค่ะก็จะมีหน่อไม้ค่ะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเราจะนำไปต้มค่ะต้มสักหนึ่งน้ำนะคะจากนั้นก็จะเป็นกะทิค่ะสะโพกไก่พริกเขียวหวานแล้วก็พริกแกงเผ็ดค่ะผสมกันเพื่อที่จะให้สีออกมาสวยนะคะน้ำปลาน้ำตาลมะพร้าวใบโหระพาใบมะกรูดพริกชี้ฟ้าแดงเขียวลงมือทำเลยค่ะค่ะจากนั้นให้เรานำหน่อไม้ไปล้างนะคะล้างเสร็จแล้วให้นำมาต้มค่ะนี่ก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นนำมาต้มค่ะรอให้เดือดค่ะค่ะหลังจากที่เราต้มมาสิบนาทีแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะนำไปล้างค่ะก่อนต้มก็ล้างไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะต้มเสร็จแล้วไปล้างอีกหนึ่งรอบค่ะค่ะนี่เราก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นวางให้สะเด็ดน้ำค่ะค่ะหั่นพริกไว้ค่ะหั่นเฉียงเอาไว้โรยหน้านะคะสีเขียวหั่นแบบเดียวกันส่วนใบมะกรูดนะคะให้ฉีกครึ่งนะฉีกครึ่งแบบนี้จากนั้นเป็นใบโหระพาค่ะเด็ดค่ะเด็ดเอาใบสวยๆค่ะจากนั้นเราก็เอาไก่มาหั่นค่ะส่วนสะโพกนะคะใครจะใช้เป็นส่วนอกก็ได้นะส่วนอกส่วนน่องได้หมดตีนไก่ได้หมดก็จะหั่นพักไว้ค่ะค่ะจากนั้นเราจะมาผัดพริกแกงกันก่อนค่ะใส่กะทิค่ะใช้กะทิผัดค่ะผัดให้แตกมันสักเล็กน้อยค่ะใส่พริกแกงเผ็ดลงไปเพื่อที่จะให้สีน้ำแกงสวยนะคะค่ะจากนั้นก็ผัดพริกแกงให้แตกมันสักเล็กน้อยค่ะใส่ไก่ลงไปค่ะค่ะจากนั้นใส่กะทิที่เหลือค่ะ ค่ะ เพิ่มน้ำเปล่าสักเล็กน้อยค่ะ นี่คือน้ำเปล่านะคะ ค่ะ จากนั้นปรุงเครื่องค่ะ ก็จะมีน้ำปลาค่ะ น้ำตาลมะพร้าว ส่วนใครจะเพิ่มผงชูรสได้นะ เอาที่เราชอบเลยค่ะ ค่ะ รอให้เดือดให้น้ำตาลละลายค่ะ ค่ะ จากนั้นใส่หน่อไม้ที่ต้มแล้วลงไปเลยค่ะ ค่ะ รอเดือดค่ะ ค่ะ นี่ก็สุกดีแล้วนะคะ สุกดีแล้วค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะใส่พริกใบมะกรูดลงไปค่ะ ใบโหระพาค่ะ เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ น่าทานมาก ข้าวสวยร้อนๆนะคะ น้ำเข้มข้นมาก เรียบร้อยค่ะ เขียวหวานไก่ใส่หน่อไม้พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ